ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ คุณแม่มีของสวยงามมาฝากนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นของเข้าใหม่นะคะ เป็นหมี่คั่นนะคะ สวยงามมากค่ะ ผืนนี้ค่ะ คั่นเขาคั่นออกมาแบบใหม่ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นหมี่คั่นค่ะ หนามากค่ะ งานพวกนี้งานหนามากเลยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นหมี่ขอคั่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะแจ่มค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะ จะหายากนะคะ ค่ะมันจะมีกลุ่มหนึ่งทอแต่งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ แต่ทำเป็นหมี่คั่นแบบนี้ค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นหมี่ขอคั่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ งานนี้ค่ะ เป็นงานหมี่คั่นค่ะ แดดเข้าตรงไหนวะ ค่ะ ตรงนี้ที่มองเห็นขาวๆนะคะ เป็นแดดเข้านะคะ คุณแม่ไม่ได้ดูค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันม่านมันไม่ไอมันไม่จดกันค่ะ ก็เลยมีแดดผ่านวันนี้แดดจ้ามากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นหมี่ขอคั่นนะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหมี่ขอคั่นค่ะ เป็นเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราเหมาะสมมากนะคะ หรือท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ไปไหว้ค่ะ ค่ะ เป็นของไหว้นะคะ ค่ะละค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ เป็นหมี่ขอคั่นนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายขอคั่นค่ะ ค่ะพวกนี้ค่ะจะคั่นแบบนี้นะคะ ค่ะสอดเส้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นสอดเส้นหมุนเกลียวค่ะ หางกระรอกนะคะ ค่ะนี่ค่ะ คั่นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะ ค่ะหนามากค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ ค่ะ เป็นคนเก่าคนโบราณชอบมากค่ะ หมี่พวกนี้ค่ะ เป็นลายผ้าไหมพวกนี้นะคะ ค่ะ มัดหมี่ขั้นแบบนี้ค่ะ คนเฒ่าคนแก่โบราณโบราณชอบมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ส่วนมากท่านจะทำสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ หนามากเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ลืมดูตรงที่มัน อ่า ไอ ตรงที่แดดเข้าค่ะ วันนี้แดดจ้ามากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แดดจ้ามากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นหมี่ขั้นนะคะ หมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ เป็นลายขั้นค่ะ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณชอบมากค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ หรือท่านจะเอาไปเป็นของไหว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เวลามีงานนะคะ งานแต่งค่ะ ท่านจะไปเป็นไหว้ค่ะ ไหว้ญาติฝ่ายชายฝั่งชายนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มีขอขั้นนะคะ ค่ะ ถึก ค่ะ สวยตลอดกาลโดดเด่นมากค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ งานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ น้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็มีขอขั้นค่ะสวยค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็น ผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะสีเม็ดมะขามหนึ่งพันห้าร้อยนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะท่านจะไปตัดชุดแสกชุดเดทก็ได้ค่ะ สวยหรูดูเด่นมากค่ะใส่ออกบุญงานบุญงานบวชงานแต่งก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะมีขอขั้นนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมีขอขั้นค่ะสวยนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะคุณยายคุณย่าหรือจะ คุณยายค่ะคุณยายคุณย่านี่ค่ะท่านจะเอาไปฝากญาติพี่น้องก็ ค่ะเหมาะสมมากนะคะราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเอาไปฝากค่ะญาติญาติกันค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะเป็นงานใหม่บ้านทุ่งยืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เนื้อผ้าไม่หยาบแข็งกระด้างนะคะเนื้อผ้านิ่มนะคะค่ะเราจะอยากให้นิ่มกว่านี้ค่ะคุณแม่แนะนำให้แช่น้ำยาผ้านุ่มค่ะ เขาเรียกว่าปรับน้ำยาผ้านุ่มค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณสัก สิบนาทีค่ะแบบนี้ค่ะเราก็ยกขึ้นตากในร่มแล้วก็มารีดค่ะผ้าก็จะได้ความนุ่มค่ะนุ่มละมุนละไมนะคะค่ะแต่ว่ามันก็นิ่มแล้วค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะค่ะชอบพื้นไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะค่ะผืนไหนท่านผืนไหนชอบผืนไหนถูกอกถูกใจผืนไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะเขาเรียกว่าหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหมี่ขอขั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะใส่ออกบุญออกงานเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะคุณยายคุณย่าที่นั่งดูอยู่ถ้าจะเอาไปฝากเพื่อนนะคะ ค่ะซื้อเป็นของขวัญฝากเพื่อนๆแล้วก็ ค่ะแนะนำค่ะ ค่ะดูผ้าพวกดูผ้าแม่บวรลักษณ์ค่ะแม่ลักษณ์ค่ะผ้ายายลักษณ์นะคะเป็นลายค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทเป็นพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาเลยค่ะ ค่ะรหัสหกนะคะค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะงานนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะพื้นผ้านิ่มแล้วค่ะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็ ค่ะมองดูมาทางแม่บอรักผ้าไหมสวยนะคะขายผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะท่านชอบผืนไหนค่ะท่านจะเอาไป ค่ะที่ลูกๆดูอยู่ก็จะเอาไปให้คุณแม่ก็ ค่ะสนใจผืนไหนก็โทรทักเข้ามานะคะค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนหมี่ขั้นค่ะ หมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะคนเฒ่าคนแก่คนโบราณชอบมากค่ะ โทนสีพวกเป็นสีเม็ดมะขามค่ะส่วนมากคนเฒ่าคนแก่ท่านจะชอบแต่สีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะท่านบอกว่ามันใส่กับเสื้อผืนไหนก็ลงตัวค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นมากค่ะค่ะหมี่ขอขั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสสี่นะคะสนใจผืนไหนก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะรหัสสี่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะพูดผิดขออภัยนะคะคุณแม่พูดผิดเมื่อกี้นี่ค่ะบรรยายผิดนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะมีขอขั้นนะคะค่ะงามตลอดค่ะดูเด่นนะคะ ค่ะดูโดดเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะท่านจะไปเป็นของขวัญฝากกับญาติผู้ใหญ่ของเราก็โทรทักได้ค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะคนเฒ่าคนแก่ชอบมากค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะที่นั่งดูคุณแม่อยู่นะคะโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนก็โทรทักเข้ามานะคะค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้าสวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะงามเลิศหรูดูเด่นนะคะใส่ออกบุญไหนก็สวยค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะค่ะยาวสองค่ะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนะคะเป็นงานที่มาตรฐานค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะรหัสสามค่ะ ค่ะท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำทะเลนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำทะเลค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ค่ะงานหนามากค่ะ เนื้อผ้าหนาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นค่ะ เขาเรียกว่าหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ยาวสองกว้างหนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นหมี่คอขั้นนะคะ เอาไปให้ญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เนื้อผ้าหนาหนาค่ะ หนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะ คุณรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ